โคกหนองนาครูแบ้งค์สวัสดีครับ หายไปนานเลยนะครับ เรื่องการเกษตร เพราะว่า ยุ่งวุ่นวายกับเรื่อง สถานการณ์โควิด และการสอนออนไลน์ นะครับ วันนี้ก็เลย เอาต้นมะพร้าวมาที่เพาะใส่ถุงดำไว้นะครับ มันก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆไม่ถึง สองสาม เดือนตามที่ใน YouTube เขาบอกหรอก แต่ว่าผมเห็นว่าช่วงนี้มัน ฝนมาละ เพราะว่าระบบน้ำนี่ของ นาที่อยู่บ้านดุงนี่ยังไม่สมบูรณ์ เราก็จะปลูกตามสภาพภูมิอากาศ เราก็มาติดตามดูวันนี้ว่าจะปลูกแบบไหนยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมสิบต้นนะครับ แล้วก็เอามะม่วง ที่เพาะเองมาสี่ต้นนะครับ ก็จะเอาลง ฝนกำลังมาเลย วิธีการปลูกมะพร้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ กรีด กรีด ก้นนะครับ ระวังราก กรีดไม่ต้องรอบนะครับ เกือบรอบก็พอนะครับ อ่ากรีดเสร็จ ต้นมะพร้าวลง นะครับ แล้วเอียงเอียงมะพร้าวไปทางทิศตะวันออกนะครับ เอียงมะพร้าวไปทางทิศตะวันออก คราวนี้พอลง ก็ดึงถุงดำออก แล้วก็กบดิน แต่ว่าไม่ต้องกบจน หมดลูกนะครับ เหลือลูกไว้ด้วย อันนี้จะเป็นข้อดีคือเวลา มะพร้าวยืนตรงมันประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะกลับมายืนต้นตรงนะครับ ก็ มันก็จะ ดันลูกมะพร้าวออก นะครับ โอเค ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ โอเค